เออวันอย่างเงี้ยกูก็จะกำลังจะอ่านคลิปดีๆมันก็หายไปเนี่ย เออ
เราล็อกฝั่งนี้ก็ได้เพราะเดี๋ยวขามันกลับเราจะได้ เราไม่ต้องแบบไปแทรก กูไม่ได้สูงอย่างเดียวกูสวยกับมึงด้วย กากเกิน
เฮ้ยต้องการพนักงานไหมเดี๋ยวจ๋าเป็นพนักงานถ่ายคลิปให้ เดี๋ยวจ๋าเป็นพนักงานถ่ายคลิปให้เอาไหม ทำช่องยูทูบเบอร์เดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้กูชอบ
ตาถ่ายไม่ดี
เออไงเดี๋ยวจ๋าส่งไปมึงเอาไปตัดต่อได้ไหม
เดียวกว่า
เดี๋ยวกูเป็นพนักงานถ่ายคลิปให้ไม่ต้องจ้างกูเลยเดี๋ยวกูทำให้